วันนี้นะคะเราก็จะมา สอนหาเงินในแอป ZEPETO นะคะ แล้วก็สอนหาอะไรที่มันเป็นเพชรปะ หรือน่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวเราต้องรอมันโหลดก่อนนะ เรียบร้อยรอนานมาก เสร็จแล้วจะ กำลังโหลดอยู่นะคะ นี่ถ้าขึ้นมาอย่างนี้คือมันจะให้เรานะคะ สะสมแต้มทุกๆวันเลยจ้ะ แล้วเราก็กดไปที่ Quest ใช่ปะ อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละ น่าจะนี้ก็เลย แล้วมันก็จะมี ไปยังเวสกลางคืนกันเถอะแล้วก็มีหลายอันเลยนะคะอันนี้ มันมีตั้งแต่ น้อยไปถึงมากนะจ๊ะ พักกันก่อนสักหน่อยไหมอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะมีลองเปลี่ยนรูปร่างกันเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ อีกอันนึงที่จะให้ดูนะคะคืออย่างนี้ มันก็จะ มีวันนี้น้องหมาอารมณ์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคน สองอันเนี้ย เนี่ย อันที่เป็นแบบชมพูที่สวยงามแล้วก็ ไอ้ที่มันเขียนว่า 3,000 เหรียญเนี่ยอย่าไปใช้นะคะมันต้องใช้เงินค่ะแต่ ไอ้ตั้งแต่ ไอ้ แต่ว่าไอ้ที่ เขียนว่า ดูโฆษณามันจะไม่เสียตังค์นะคะ แล้วก็มี รับเหรียญสูงสุดนะจ๊ะ กดเข้าไปแล้วก็เริ่ม ถ้าเกิดเราโชคดีเราก็จะได้เพชรจ้ะ มันก็จะมีดูโฆษณาเพื่อรับ2 เท่า ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูช่องเราด้วยนะคะ นี่ กดไปที่รูปคนนะคะถ้าเกิดใครอยากดูช่องของตัวเองให้กดมาที่รูปคนตรงนี้นะ มันก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากถ่ายนะคะให้เรากด มาที่ตรงไหนอะตรงเนี้ยบวกบวกรูปบวกนะจ๊ะ เนี่ยแล้วมันก็จะมีให้เต้นเดี๋ยวเราเต้นให้ดูหนึ่ง อันนะจ๊ะเอาสามคนเลย มา มันก็ต้องรอสักครู่นะเพราะว่า มัน ต้องรอจนถึง100 3นี่จ้ะทุกคนอันนี้คือเรา เปิดคลิปแล้วนะเดี๋ยว นะ แต่ละ วิธีการ นะคะ ตรงนี้สีน้ำเงินเนี่ยกดเข้าไป ทำการดาวน์โหลดค่ะ พอเสร็จแล้วนะ ให้รอมันก่อนสักครู่หนึ่ง นี่ พอเสร็จแล้วเราก็เขียนเลยนะ อันนี้เราจะเขียนเป็น รูปสติกเกอร์ก็ได้นะ กดอันต่อไป กดสำเร็จ จ้ะ สำเร็จนะจ๊ะกดคำว่าสำเร็จ มันนั้นถ้าเกิดอัพโหลดเสร็จแล้วมันจะเขียนว่าสำเร็จแล้วก็มีติ๊กถูกด้วยนะเขียว
สัวมาม่านะสัวนะ
เรามาดูกันนะว่ามันจะได้ไหม นี่จ้ามันก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดมีคนแท็กโพสเรานะคะมันก็จะมีขึ้นมานะแต่ของเรายังไม่มีอันนี้คือ เราจะมาสอนโพสสไตล์ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหนึ่งชุดนะให้ดู ก่อนสักหนึ่งชุดนะ มันก็จะมีทั้งเสียเพชรเราก็ไม่เสียนะจ๊ะ ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยมันเปลี่ยนรูปอันนี้ได้
วัน
ด้วย
ที่3อะ ไปอยู่กับครูนะไม่ต้องร้องนะถึงเวลา เขามาส่งเข้าใจไหมนั่งรถตู้ลงมาบ้านวันนี้
แล้วมันก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะจ๊ะสวยมาก
ห้ามร้อง
เราจะเลือกชุดอะไรก็ได้นะ
ก็ตู้ก็มารับมาไปกับ
ขอบอกว่าชุดสวยมาก
วันนี้น่ะ ไม่ต้องร้อง
แล้วได้ที่ชั้นอะไรคะ
เนี่ยอยู่ป .3 มึงอยู่อนุบาล 2
กด ไอเทมของฉันมันก็จะไม่เสียตังค์นะ อันนี้เราขอเลือกเป็น
แล้วหนูลงอาหารด้วยกันเหรอ
ชุดกระโปรงอันนี้นะจ๊ะ
ถ้าเลิกเรียนแล้วก็แบบ
อันนี้ขอกดไปปาร์ตี้ก่อน
อะไรนะ ก็แบบอาหารก็ไปกินอาหารแล้วก็ไปกินอาหารนะ
ของหนูเขามีพาลงยกให้ในห้องกินในห้อง ใช่ไหม
ไม่ใช่กินตรงโรงอาหาร
กินห้องเหรอ กินร่วมกันเลยนะ
กินตรงโรงอาหาร
ตรงที่ลงเวิร์กอะนะ
ของหนูกินบนห้อง
มาสัว
ของไอ้สัวกินตรงโรงอาหาร
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่หนูไม่ไปโรงเรียนแล้วเราจะกินในห้อง เราจะกินในห้องอ่ะ
เดี๋ยวคุณครูก็บอกไงสัว
ไม่ใช่เพราะว่าตอนเด็กนักเรียนเขากินเนี่ย
เออ
มันเต็มไงที่มันเต็มแล้วนักเรียนคนอื่นแต่นักเรียนป.1 ป.2 เขาจะไปนั่งตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวคุณครูก็พากินเดี๋ยวต้องกลัวออกลูก
นี่จ้ะ กดเดรสสั้นเดรสยาวก็มีนะ
ไม่ใช่มัวเล่นนะถ้าที่กินกินนะ
ชุดลำลองก็มี อันนี้เดี๋ยวเราเลือกมาให้หนึ่งชุดก่อนขอหาชุดถูกๆนะ
ไปมันก็เป็นควายไม่ได้กอไก่ตัวหน่อย
กด ราคาถูกนะก็มีราคาแพงด้วยนะ นี่มันก็จะมีเริ่มตั้งแต่เพชรขึ้นมาก่อนนะ นี่คือชุดทั้งหมดค่ะ ลองใส่ได้นะมันยังไม่เสียเงินนะ ยกเว้นแต่ว่าเราจะกดบันทึกนะมันจะเสียเงินไปเลยนะ นี่มีหลายชุดเลยอ่ะ น่ารักอ่ะชุดอ่ะ นี่ชุดนี้ก็มีชุดนี้ เลิศมากสวยด้วย อ้าว ได้แล้วได้แล้ว อ่ะแล้วมันก็นึง เดี๋ยวเรากดมาที่ตรงนี้กันอันนี้คือรูปร่างที่เราต้องเปลี่ยนได้ด้วยนะจ๊ะอันนี้เราเลือกเป็นมาตรฐานนะ แต่เราต้องกดไปที่หัวคนตรงนี้นะ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นแบบชุดแล้วนะ มา อันนี้ราคาถูกเหมือนเดิมนะ เรามาเปลี่ยนเป็นชุดปาร์ตี้ดีกว่า
เนี่ยของมึงนะสองอันเนี่ย หรือว่าอีเนี่ยอันหนึ่ง เนี่ยสีม่วงของมึงเหรอแก้ว
เราเลือกเป็นชุดนี้ อ่ะ แล้วก็เลือกผมให้มันสวยด้วยนะ กดมาที่ผมรูปผมนะจ๊ะ แล้วมันก็จะมียาวปานกลางสั้นไปเลยก็มี มีหลาย ทรงแนวสวยมาก มีมัดรวบด้วยนะ แล้วแต่ว่าจะเอาไหนนะอันนี้คือรองเท้าเรา มาเลือกรองเท้าก่อนได้นะ โอ้ยนานหน่อย นี่นะคือรองเท้าทั้งหมดนะจ๊ะ แต่เราเลือกเป็นรองเท้านี้ แล้วเราก็มากดที่ผมจะกดยาวนะ ยาวก็มีนะอันนี้นะ อันนี้นะแล้วก็เลือกสีจ้ะ สีเราจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะที่จริง สีนี้ก็ได้ สวยทุกสีอ่ะ นะ กดยืนยันจ้ะ แล้วก็กดมาที่หมวกหมวกอีกแพงนะ มีเครื่องประดับด้วยนะ นี่เรามีเครื่องประดับอันนี้นะจ๊ะ
หนูนมเนี่ย
ซื้อมาม่า
ก็หนูนมประมาณ
กดซื้อนะจ๊ะซื้อแค่ 1,150แต่ซื้อแล้วเอาไม่ซื้อ
ก็เอาของเรา ยังเราหนูแล้วแบกหมูหมด
อ่ะซื้อเสร็จแล้ว
ไม่มีหมดนะมาม่าไม่มีซื้อแล้วหมดนะ
แม่ป้อนหน่อยได้ไหม
แล้วก็กดมาที่รูปคน สไตล์นะจ๊ะกดมาที่สไตล์ก่อน แล้วก็กดมาที่หนึ่ง นะ นี่กดคำว่าอัปโหลด โพสท่าของฉันนะจ๊ะเลือกไปเลยจะเลือกอันไหน อ่ะ โพสอันไหนก็ได้อันที่จริง เราก็เลือก ที่สมควรที่น่ารักนะคะ หรือว่ามันจะกดไปที่แนะนำก็ได้ กดมาที่หนึ่งนี้ก็ได้ เลือกไปเลย กดถัดไป กด เลือกสไตล์เลยนะนี่ กดอันนี้กดปาร์ตี้นะกดอัปโหลดเลย กำลังอัปโหลดสไตล์ นี่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์ของเราได้ที่ตรงไหนนะ กดมาที่รูปคนดูก็ได้นะ นี่มันก็จะขึ้นสไตล์มาเราสามารถดูได้ด้วยนะว่ามีคนซื้อสไตล์เราไปยัง ใช้สไตล์เราบ้างหรือยัง อันนี้คืออันนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีเหมือนเดิม เราก็ต้องแต่งให้สไตล์ เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดมันมีคนซื้อมันก็จะมี2สไตล์นะ ชุดตามสีวันก็มี มันก็จะไอ้นี่เราเริ่มตั้งแต่ชุดอันนี้ก่อนนะ นี่อันนี้มีคนซื้อ1ค่ะอันนี้2ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กดติดตามด้วยบ๊ายบายจ้า